ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับโปแสน ชาแนลคือเก่ากับพี่น้อง มื้อนี้พาขึ้นโคกครับ ว่าจะมาเก็บผักหวาน เบิ่งไฮ่นำครับ ไฮ่มัน เจ้าก็พากันมันขึ้นรถแล้วครับ อ้าว ไหน ลองทำรายวันดูสินะ ทำรายวัน ทำยังไง ทำรายวันน่ะ โอ้ รายวัน ทำรับเหมาดูสิ เออ อย่างนี้ก็ทำได้นี่หว่า เหมาไปเลย เหมาไปเลย
เอาออกด้วยนะเนี่ย เขาไม่เอา
โอ้ย หัวดีแฮงพี่น้องมัน ลำด้วย ลำด้วย พี่น้อง ปีนี้
รถแสนหนึ่ง
โอนครับ
แดง ที่ผมรถแสนหนึ่ง แสนกว่าบาท
นะครับ หัว ขนาดหัวดกดีพี่น้องเอ้ย มันปีนี้ เอาทาอยู่ ราคาก็ดี หัวก็ดี พี่น้องเข้าป่ากันหาเบิ่งผักหวาน โอ้ย เป็นไงน้อต้นผักหวานนี่
เอาก็เอาไปเบิ่งอยู่ในใบมันมีอยู่
ไอ้ล่ะต้นผักหวานเป็นยังไงล่ะ โอ้ นี่ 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 เบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ กำลังงามๆ เลยนี่ โอ้ย มันกำลังออก ไหนล่ะ กำลังป่งพี่น้อง กำลังป่ง กำลังถืกฝน เจยเจยเจย สวย เดี๋ยวจะกำสองกำหน่อยนะ วันนี้ก็ไปหาไข่มดแดงใส่ ไหนล่ะ โอ้ นี่ต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่นี่ นี่ โอ้ ยอด เจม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  ป่ง
เออ เก็บผักหวาน ขึ้นโคกเก็บผักหวาน มันเก็บถึงเลย
พี่น้องเลาะต่อ อยู่ใส่แน่เนาะต้นเนาะ พี่ๆ มันเบิ่งต้นดิ พี่น้องต้นหนึ่ง หลายต้นเยอะครับ โอ้ กำลังออกพี่น้อง กำลังออกงามเลย
ไปขังเลย ไปเดิน
พี่น้อง สวยๆ นี่ครับ ต้นต่ำๆ ก็มี โอ้ย หวาน ผักหวาน โอ้ นี่ สวยๆ เลย บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง มันหายากในผักหวานสมัยซุมื้อ ว่านำป่านำดงเขาก็ถากถางเฮ็ดไร่ปลูกมันหมด พอดีมื้อนี้มีโอกาสเนาะ ขึ้นโคกหา มื้อใดก็ไปเฝ้าแต่หนอง ก็ลองขึ้นป่าเบิ่งมันเป็นจั่งใดครับ ผักหวานสวยๆ เอาไว้มันใหญ่จั่งมาเก็บอีก เก็บหัวมันใหญ่ๆ ก่อน สวยเลยพี่น้องตัวนี้ กำลังงามๆ นะใบ
ถ้าบนรับคนไปนี่นะ
ครับ สวยๆ เลยครับ
ตายทีแล้ว
ต้นหนึ่ง ต้นนี้กำลังออกพี่น้อง ออกยอด อีกจัก 2-3 มื้อนี่ก็สิคักแฮงเด้นี่ครับ โอ้ย มันใหญ่กว่าหมดน่ะ นี่ครับ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ เก็บผักหวานช่วยกันเด้อ สวยๆ เลยนะ แต่แม่นพี่น้องกำลังออก หมดแล้วบ่ ป่าเป็นป่าธรรมชาติเนาะ โอ้ นี่ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ นี่บ่ละออกบ่ละเนี่ย ครับ ออกบ่ค่อยหลายครับต้นนี้ โอ้ย อยู่สูงแต่ว่า ครับ ต้นหนึ่ง นี่ต้นใหญ่กว่าหมู่นะครับ ต้องขึ้นเอาเลยพี่น้อง สิเก็บได้ กำลังออก กำลังป่ง ต้นน้อยๆ ออกงามพอดี ต้นใหญ่บ่ค่อยป่ง ป่งบ่งาม ครับ สวยๆ เลย ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาเก็บอีก คงจะออกหลาย ช่วงนี้กำลังออกนะครับ กำลังถึกน้ำฝนมาสองสามมื้อ อุ้ย ต้นนี้ยังไง ตาย นางกวักซากเลยบัด เอ้ย บัด เอ้ย ไปจีกาขึ้นเนาะบัดนี้ นี่ครับผลงาน ส่ำนี้ก็กินบ่เหลือนะครับ สวยๆ เลย เนี่ย เอาใบตองกรุงมาห่อเนาะ ไม่ให้มันเหี่ยว เออ นั่น อุ้ย สุดยอด สุดยอดเลย ใหม่ๆ จากสด
ว้าว
สวยๆ ครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็คงสิพอแล้วเนาะครับ เก็บพอได้กินนะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเก็บใหม่นะครับ นี่กำลังออก กำลังก็กินบ่หมดดอกครับพี่น้อง ไว้ผู้อื่นเขากินนำแน่เนาะ ก็ไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ